โอ้ เมื่อเราเกิดเป็นมนุษย์สุดจะประเสริฐ แต่เลือกเกิดกันไม่ได้ ว่าจะตกอยู่ที่ฝ่ายไหน เกิดมาแล้วสร้างดีไว้ตั้งกายใจ เทพไทจะรู้เห็น ว่ามนุษย์เรานี้เป็นกาล จากภพนี้ไปภพหน้าจะมีสุขไม่มีทุกข์เมื่อเกิดมา ในวงวัฏฏะสงสาร การคิดชั่วบุคคลเห็นว่าเป็นพาล ส่อสันดานว่าหมกมุ่น วุ่นวายใจ โอ สัจจังเว อมตะ นุ้ยหน้าวาจาจิต สัจจังเว อมตะ วาจาจิต คำพระคิดสอนไว้ นุ้ยหน้ามันไม่ไปไหน สุขีสังวัสสาวาจาใจ จารึกในดวงจิต ไปจนชั่วนิจนิรันดร์ ดี เจ้าชายเทพกร เจ้าชายเทพกรเองเนี่ยก็ได้มาศึกษาวิชาที่สำนักของอาจารย์นี่เป็นเวลา 2 ปีแล้ว ฟ้าชายเทพกรเนี่ยก็ได้ศึกษาในด้านทศพิธราชธรรม การปกครองแต่อะไรต่างๆ เพื่อนำพาไปบริหารประชาชน บัดนี้ก็จบหลักสูตรและอาจารย์สอนให้จนว่าเหม็ดไส้เหม็ดพุง ในการปกครองต่างๆ สิ่งเหล่านี้เนี่ยลูกที่จะพาไปนำพาให้ประชาชนมีความสงบสุข ครับท่านอาจารย์ กระผมกราบนมัสการขอบพระคุณท่านอาจารย์อีกครั้งครับ ที่สอนวิชาทุกสิ่งทุกอย่างให้กับผม กระผมคิดว่าเมื่อมาศึกษาที่นี่แล้ว กระผมเองเนี่ยก็มีความเป็นผู้ใหญ่มากเลยครับท่านอาจารย์ นั้นเลย หลังจากนั้นก็ฟ้าชายเทพกรเนี่ยก็ได้รักกับศิษย์อาจารย์ คือบุษบา บุษบาเนี่ยก็ไม่ใช่เป็นผู้หญิงที่ว่ามีแต่ตัวเปล่าๆ วิชาความรู้ก็ไม่ได้น้อยไปจากฟ้าชายเทพกรเลย ทั้งในด้านการต่อสู้อะไรต่างๆ อาจารย์ก็สอนให้บุษบาก็จนชำนิชำนาญ กราบนมัสการขอบคุณท่านอาจารย์นะคะ ไม่พรือลูก ถึงพันพรือมั่งแล้วนั้น เกิดโรคใหม่ๆ เลือดลมไรดีแล้วลูก ก็ดีขึ้นเยอะค่ะท่านอาจารย์ แล้วเห็นหัวเช้านั่งกินไรอยู่ติดหน้ากุฏิ ยาลมพี่หนูนุ้ยก็ค่ะ ปะ หนูนุ้ยทำยาลมเป็นกัน ครับ ผลิตเอง ไอ้ไรก็ว่า ผลิตเอง ยาลมทำไล่จริงก็ทำ ใส่ไรมั่งอะของสูยาลม แหน่สูตรอาจารย์มั่ง ในอาจารย์ไม่ใช่รู้ ว่าผักเสี้ยนปีนี่ ผักเสี้ยนปี ไปถึงถอนทั้งราก ทั้งโจด ถอนทั้งหา พามาตากแดด แต่เคล็ดลับการตากแดดคือเราต้องตากในเวลากลางวัน ถูกเลย แดดปี้ได้ออกกลางคืนนะมึงก็นี่ เสร็จแล้วพามาฝาน ฝานแล้วถึงกับบด บดให้หนัด บดให้เนียน นั่นแสดงว่าอีได้กินยาลมมึงสักทีก็ต้องฟ้าผ่า ฟ้าผ่าปะนั้นนะ ไม่ใช่บดปะนั้นนะ มึงก็ไม่รู้อะไร ไอ้เท่งนี่เสียศูนย์จะเม็ดนี่ พอว่าไอ้ได้กูแหลงเข้ายาเดียว หรอยวันนี้เราได้แต่งเครื่องแบบ แต่งเครื่องแบบ เออ หรอยตายนี่กูไม่ได้ใส่ชุดนี้หลายวันนี่ สียับลอกน้อยๆ แล้ว ชุดกากี เออ นายดาบแล้วนี่เรา นายดาบ เออ หรอยตาย อันแหละถึงแหลงเรื่องยาลมแล้ว ยาลมผมนี่ถ้าว่าได้กินคู่กับยาลมหนังปลอมนี่ สุดยอด สุดยอดนะ เออ สุดยอดหวาเพื่อน ของผมมันใส่สัก 2 ช้อน ของหนังปลอมใส่สัก 3 แล้วหายเร็ว ไอ้ดีเคยได้มาแต่ป่ายางน้อยๆ ไปล้มที่บ้าน ของผมใส่สักช้อนครึ่ง ของหนังปลอมใส่สัก 4 ช้อน 4 ช้อนชา หายเหวง ไอ้ดีได้เคยคนแก่เป็นลมหนัดๆ ของผมไม่ต้องใส่หวานเลย ขี้จับแตกกู หรอย ตกใจรถสิบล้อ มาสักคันละ ต่อเดียวก็โบกนะพี่น้องว่า ซ้าย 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 ได้ตายเลยกูบอกเนี่ย นั่นเลยหรอย หนังชนโรง อ่ะ สิบล้อ มันจะหนังชนโรงปะโน มันในโรงหนัง อ๋อ ไม่รู้ แต่ต้องชนโรงนี้กูบอก <laughs> เนียนเปล็ดเลย บ้าไปจ้ะ แหลงไม่โก้งไม่เรื่อง ออกมาเกี่ยวไหม มาสร้างความสุข นี่มันจะมาสร้างความทุกข์ หรอยตาย แล้วได้สูตรยาลมมาแต่ไหนอะเบอร์ โอ้ พ่อผมเป็นหมอบ้านครับแต่เด็ก รักษาคน ไอ้ แต่ที่ตายโหงรักษาคนนี้ ไอ้หลานกูได้เป่าหวน ไปขอยาพ่อไอ้หนูนุ้ยก็ เดี๋ยวเวิร์บหาของไม่ได้อะเวิร์บ บทสูหาของไม่ได้เองอะ มาโทษพ่อเรา แล้วของจริงๆ ไปหาไม่รู้หาไหน หลานสูพันพรือก็วันที่ว่าได้ตายเป็นหวัด เป็นหวัดตายนะหลานสู แล้วว่าอีแต่ว่าสูตรยามึงอยู่อะ ยังตั้งเพก็หนูนุ้ย เข้าเรื่อง ขี้เหล็กรางรถไฟเข้า ขี้ไคลลูกมิตรเข้า อิฐครัววัดร้างเข้า ยาแก้หวัดผีไรเข้า ขี้เหล็กรางรถไฟ บ้าตั้งตาย เข้าเป็นของพ่อเรา ขี้เหล็กรางรถไฟ ขี้ไคลลูกมิตร อิฐครัววัดร้าง อะไรเลยที่พ่อสูบอก ทางปากผี หนังหมีลูกอ่อน ปังปอนตายเอง แต่จัดอะไรอะปังปอนอันนี้ ตัวมันจะเหม็นอยู่ กางเกงปลาจีนก็เข้าของพ่อสู เข้าเป็นแล้วก็เรายาสูตรผีบอก อ่ะ สูตรผีบอก ขี้เหล็กรางรถไฟ ขี้ไคลลูกมิตร อิฐครัววัดร้าง ทางปากผี หนังหมีลูกอ่อน ปังปอนตายเอง กางเกงปลาจีน ตีนหอยโข่ง ดอกโครงเสือปลา น้ำขี้จันมะนาว น้ำตาลิงเสน เขาวัวลูกติด เขาวัวลูกติดเข้ายา โรไปพ่อมึงเว้นวันก่อน บอกสูตรยากูเน่งๆ กูรำกัน หรอย ไม่รู้ออกเวรครกไรโร ตอนนั่งท่องอยู่ตั้งแต่รังสิตไปจนติดบางปะอิน ลำพหลโยธิน มีของกินไม่น้อย แม่ค้าหน้าหวานนั่งร้านแผงลอย ปากนิดจมูกหน่อย มานั่งร้อยพวงมาลัย สะพานรังสิต เชื่อมติดใต้เหนือ มีก๋วยเตี๋ยวเรือตั้งแต่เหนือจนใต้ วันเสาร์วันอาทิตย์แฟนก็ติดมากมาย เดี๋ยวนี้เขาย้ายเลิกขายริมคลอง แต่ท่องอยู่ปะนั้นนะ รำพลัดหนำ อ่ะ พ่อกูก็เรื่องๆ กันเลยบอกสูตรยา ตายปอนหลานกู แกจัดบอกสูตรยา อันเวิร์ดพ่อสูบอกสูตรยาก็ว่าถูกตบทิ้งแล้ว ใครตบ โบ๋กลางเรือนเรา บอกสูตรยา โบ๋กลางเรือนเราก็เกิดลูกใหม่ เกิดได้สักปีเหลือได้ เด็กไม่แหลงที พอไอ้หนูนุ้ยไปเกรงไป แต่ถึงตรวนอาจารย์ว่าวุ้งนี่แหละก็เจ้ากับปลาปิ้งกันไอ้กิน เรื่องว่าเด็กได้แหลงเร็ว โตก็เจ้าเดินตบแกตาย พอเราก็จะแนะยาไอ้เปื่อนก็ลูกตัวว่าปีว่าใบ ให้เด็กแหลงเร็ว กันยาได้ผลจะไม่ใช่เองนะ เรื่องปีนยศที่พ่อกู มันแหลงให้เสียเวลานี่ แต่เติ้นไม่รักเอวกับผม แม่เอ้ย จักที่ตายแล้วนี่ องค์นี้นี่จักที่อีตายแล้วดิ จอกว่างไป อ่ะ พี่หนูนุ้ยก็สำรวมหน่อยสิครับ ท่านอาจารย์ก็เป็นคนที่ศักดิ์สิทธิ์ ศักดิ์สิทธิ์จริงเลยท่านอาจารย์ หรอยตาย อันวันก่อน ลูกหลานเรามาเจิมรถ เจิมไม่ทันออกจากหน้าวัดทีว่าชนเนียนปึ๊ดๆ พารถกระบะมาถึง พอออกจากหน้าวัดชนแล้ว หยิบแป้งปิดตัวก็แป้งเจิมวัว อ๋อ หรอยตาย นี่ก้อยแต่ว่ายังวัวชน แต่ว่าอีชนหัวแรกอันพามาให้แกเจิมตะ แล้วแล่นรอบบ่อน หรอย หยิบแป้งปิดตัวก็แป้งเจิมรถ อ่ะ ชาติเรื่องๆ อันถ้ากูมันจะหยิบไอ้ยา ไอ้แป้งอะไร ใจได้เห็นแล้ว ใจอันลับแป้งออกแล้ว นั่น หรอยตาย นี่ถ้าว่ากูได้มาท้าแกเด็กรุ่นๆ กูมันจะปักเจอมันจิ้งเหลน ไอ้แกว่าคาถาเสกบำเดียวเท่าแข้งไปเลย ชาติอุบาทว์อยู่ปานนั้นเลย จริง หรอย เสกได้ปีน แกกันว่าแน่จริง แกมาบวชมาแต่ว่า ใช่ แกว่าไม่เห็นมาเสกนกอันถูกยิงกับลูกหนู แกเสกเป็นหลบ อันแกที่ได้มาบวชอันบวชเสกของเองไม่รู้ได้เป็นหลบขึ้นไหม เอาเฮ้แหน่งตา จัดนักเข้าเปอร์เร็ว หรอยตาย ท่านอาจารย์อยู่ เหลืองๆ วันนี้ท่านอาจารย์ครับ ผมจะกราบลาท่านอาจารย์ครับ ไปไหนอะลูก ผมได้ฟังข่าวประกาศจากพระราชนครไทรบุรี ว่าเจ้าชายเทพปกรณ์อยู่ที่ไหน ให้นิวัตกลับสู่พระราชนครไทรบุรีโดยด่วนครับ และผมก็จะพาบุษบาแล้วก็หนูดวงเดือนนี้ไปด้วย ไปมาได้ไหมลูกเออ อ้าว ใครเลยครับท่านอาจารย์ที่ไปไม่ได้ ใครเลยครับท่านอาจารย์ที่ยังไปไม่ได้ ดวงเดือนนี่ไปไม่ได้ลูก เด็กยังไม่ถึงปีนี่ อย่างว่าพาบุกป่าไปนี่มันไม่ดี สัตว์ร้ายมาก ไอ้จำพวกงูเลี้ยวเขี้ยวเข็บ ยุงอะไรเหลือบลิ้นไร มากมาย แล้วจะทำอย่างไรครับท่านอาจารย์ ฝากไว้นี่ลูก แล้วท่านอาจารย์ดูแลได้ครับ ท่านอาจารย์ก็มีกิจนิมนต์ หรือว่าภารกิจต่างๆ ที่ท่านอาจารย์จะต้องทำ ไม่พรือลูก ศิษย์ที่นี่ยังกะลุย อันเลย ไอ้เกเรนะ ไอ้เกได้ดูแลนะ ไม่พรือ ไม่ผมว่า ศิษย์แกกะลุย แต่เจ็ดคือเจ็ดเดียวกันนัดนี่หรือที่ ถ้าอย่างนั้นผมขอฝากดวงเดือนไว้ด้วยนะครับท่านอาจารย์ ฝากไว้เลยลูก ไม่พรือ ไปกี่วันก็ค่อยมารับเอา ครับท่านอาจารย์ ถ้านั้นผมกราบนมัสการลาท่านอาจารย์ครับ พ่อไปก่อนลูกนะดวงเดือน กราบนมัสการลาครับท่านอาจารย์ แม่ไปก่อนลูกนะดวงเดือน หนูอยู่กับท่านตาอย่ากวนตาลูกนะ หล่อนะวันนี้ใส่ชุดนายดาบ กัดอีตายแล้วนี่ <laughs> ดุมไม่แจกแกตึงรังมันดีแล้ว กางเกงก็กัด โยนี้กินข้าววัดบายตาย นานคุยลูกไก่ไปประใจตาย <laughs> ว่าใจแกแน่นอยู่ หายใจไม่ค่อยออก ไปเลยกันนั้น ไว้ไปเลยอาจารย์เออ แต่อันเลยหวังเวิร์ดเติน หวังเวิร์ดเลย ว่าหวังเวิร์ดเลยว่าดวงเดือนก็ยังเอือดยังเลย อันเลยไว้ควักตังค์ไว้ เอาไว้ได้สัก 100 ไว้เตินสัก 100 ปะนั้นแหละ ถึงมันเปลี่ยนไม่ไอ้วะ มันเป็นใบพันอยู่ดิ เป็นใบพันเหรอ ครับ อาจารย์ยังให้แตกทางผ่านมั่ง ยังมั่งเลย พอได้ตรวจสอบมั่ง ก็แตกทางผ่านอีกที มันก็มาเอาตะ ได้มาแล้ว 1,000 ให้เด็ก 100 ให้อาจารย์ 100 ไปแล้วเว้ย แล้วไอ้หนูอะ ที่เหลือเว้ย ค่อยมารวมกันนั่น อ่ะ จัดเว้น 100 หนูหน่อยห้าเลือด ผมยังอยู่ 500 นี่ ไม่แล้ว ไม่ทันพึดไอ้เท่งนี่ จัด นี่ทำพรือเนี่ยอาจารย์นี่ ผมมานี่ก็ไม่จะได้จำไรสักนิดหนึ่ง เรียนไรก็ไม่จะจำกับเพื่อนก็ แล้วเห็นว่าว่างั้นที่บวช บวชทิ้งแล้ววัน บวชวัดพระนู ไม่ใช่วัดไรใหญ่ แต่ว่าบวชเนี่ย ว่านี่ปลดเต็ดเรื่องนี้ ว่าสักแดงเหล่า สักแดงเปลือ โอ้ เวลาเกษียณเลย ทำไรไม่รอดแล้วบวชนี่ ได้จำ ได้พยุงศาสนากันมั่ง แล้วพันพรือวันที่บวชแกว่าได้สึกเนี่ย คือพันนี้แหละ ท่านฤๅษี คือว่าผมมันพอบวชแล้ว ผมไม่รู้ไร ไม่รู้ไรพรือ คือไม่รู้เนี่ยว่าพระเขาทำไรกันมั่ง ไม่ยอมได้เป็นพระเขาเนี่ย บวชทีแรก ถึงทีนี้ เจ้าอาวาสนั้นแหลงว่าถ้าพันพรือ ถ้าทำตัวไม่ถูกให้แลสมภาร ว่าสมภารทำไรเราทำนั้น สมภารกวาดวัด ผมกวาดวัด สมภารอาบน้ำ ผมอาบน้ำ สมภารฉันข้าว ผมฉันข้าว พันนั้นแหละ ถึงทีนี้วันที่มันคลอลงกัน มันพันนี้ พันพรือ คือสมภารนั้นแกสั่งให้ผมมันไปกวาดหญ้า ไปกวาดหญ้านั่นเลย ถึงทีนี้แกไปนอนเถอะนู้ แกไม่ใช่กวาดหญ้า ถึงทีนี้ผมมันก็ต้องยึดคำเดิมเลย ยังไงแรกก็ต้องฟังสมภารนู่นเลย ต้องแลสมภาร แล้วถึงทีนี้พันพรือ ก็ทีนี้พันพรือ พอสมภารไม่กวาดก็ผมนอนเลย จำวัดเลย ทีนี้สมภารไปปลุก ว่าไหนนี่หลวงเท่ง ฉันสั่งให้กวาดหญ้า จะไม่กวาด ไปถึงทีนี้ผมก็ว่า แล้วว่าต้องนอน ทีนี้พอว่าทีนี้ว่าสมภารนอนก็ผมนอนกันเลย ทีนี้ก็ทำพรือผมว่า ทีนี้พอสมภารนอนกันอยู่ไส ผมไปนอนกัน ทีนี้สมภารหวิบผม สมภารทีนี้ชักไม้กวาดอีทุบผม สมภารชักไม้กวาดอีทุบเธอหั้นเลย ถึงทีนี้ผมกันว่าอียืนให้สมภารทุบเปล่าๆ ก็ผมต้องฟังคำที่เขาแหลงว่า ทำไรทำตามสมภาร ทีนี้ผมไปผิดสิ่งหนึ่งนี่ว่า ผมมันหาไม้กวาดไม่ได้ ถึงทีนี้พอดีว่าโบสถ์นั้นก็กำลังทำใหม่ ทีนี้ไม้นิ้วครึ่งสามล้อเลยทีนี้ พอล้อถึงผมชักไม้นิ้วครึ่งสามอันเลยทุบสมภาร ถึงทีนี้เตทำพรือ ท่านสมภารนอนเหลือง มันชอบปุ๋ยตรามงกุฎ สูตร 18-8-8 ทีนี้ก็ตกทึกเลย ผมมันทุบสมภารแล้ว มึงไปซะกันนั้น ค่อยมาบวช ครับ ครับ ลาแล้วกันนั้นนะเลิศ โอ้นางไว้ใจเมื่อเธอไป โอ้นี่หรือไกลจากวัด โอ้นางไว้ใจเมื่อเธอไปไกลจากวัด อย่าของขัดเมื่อเดินทางกลางพงศรี ทั้งภยันอันตรายเธอนาอย่าได้มี ส่วนพ่อนี้อยู่วัดวา เลี้ยงลูกยาให้เธอ ตามที่เธอกล่าว โอ้นี่หรือว่าเจ้าต้องจาก คงลำบากในคำที่เช้านี้มีเสนอ กลัวจะเสียเวลา นำเรื่องข้างหน้ามาบำเรอมาเสนอ แก่น้องพี่ ขณะนี้ที่รอฟัง นำมาเสนอกับน้องพี่ โอ้ ขณะนี้ที่รอฟัง